ตั้งแต่การโจมตีของก็อดซิลล่าในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ ก็ดูเหมือนว่าประเทศญี่ปุ่นนั้น ถูกสาปให้ต้องทนรับกับการโจมตีของเหล่าสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีของแมลงยักษ์มอธราที่ได้ทำลายเมืองโตเกียวในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ หรือการโจมตีของบิ๊กฟุตไกล่าในปี หนึ่งเก้าหกหก แต่พวกมันทั้งสองก็ถูกกำจัดลงได้โดยอาวุธความร้อนและปืนลำแสงเมเซอร์ แต่ต่อมาในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ทั้งญี่ปุ่นก็ต้องตกอยู่ในความหวาดผวาอีกครั้ง เมื่อก็อดซิลล่าตัวใหม่ได้บุกขึ้นสู่ชายฝั่งของญี่ปุ่น อาวุธเมเซอร์ที่สามารถต่อกรกับสัตว์ประหลาดยักษ์ในอดีตไม่สามารถใช้ได้ผลกับมัน และวิธีการสร้างออกซิเจนเดสตรอยเออร์ อาวุธที่เคยกำจัดก็อดซิลล่าตัวก่อนหน้านี้ ก็ได้สูญหายไปตลอดกาลพร้อมกับผู้สร้างของมัน ญี่ปุ่นจึงต้องคิดค้นอาวุธใหม่ที่จะสามารถมาต่อกรกับก็อดซิลล่าได้ ด้วยการใช้ ดี เอ็น เอ และกระดูกของก็อดซิลล่าตัวก่อน พวกเขาได้เปลี่ยนอดีตสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ให้กลายเป็นผู้พิทักษ์ ความหวังใหม่ของชนชาติญี่ปุ่น มังกรจักรกล คิริว คิริว หรือเมกะก็อดซิลล่า สาม คือไซบอร์กขนาดยักษ์จากจักรวาลโทโฮ และเป็นเมกะก็อดซิลล่าลำดับที่สาม จากเมกะก็อดซิลล่าทั้งหมด โดยปรากฏตัวขึ้นในหนังสองภาค ได้แก่ภาคก็อดซิลล่าปะทะเมกะก็อดซิลล่าเวอร์ชั่นปี สองพันสอง และภาคก็อดซิลล่าปะทะมอธราปะทะเมกะก็อดซิลล่าโตเกียว เอส โอ เอส ที่ออกฉายในปีต่อมา ชื่อของมันเกิดจากการผสมอักษรคันจิคิและริวเข้าด้วยกัน แต่ในทางกฎหมายมันถูกจดลิขสิทธิ์ในชื่อเมกะก็อดซิลล่า โดยชื่อของมันอย่างเป็นทางการในหนังคือ MFS สาม Multi-Purpose Fighting System Type ทรี เช่นเดียวกับก็อดซิลล่าตัวอื่นๆ ที่มีชื่อเล่นเป็นของตัวเอง สำหรับคิริวนั้นมีชื่อเล่นว่ามิเระเมกะโกจิ และโตเกียวเมกะโกจิ สำหรับภาคโตเกียว เอส โอ เอส สำหรับดีไซน์ของคิริวในตอนแรก ชินจิ นิชิกาวะ ยาสุชิ โทริซาวะ และฮิโรชิ มารุยามะ ทั้งสามคนได้วาด concept art ของเมกะก็อดซิลล่าที่จะปรากฏตัวขึ้นในหนังยุคมิลเลนเนียม ซึ่งท้ายที่สุดผลงานของคุณชินจิ นิชิกาวะ ก็ได้ถูกเลือกให้เป็นต้นแบบของคิริว คุณนิชิกาวะได้ออกแบบคิริวโดยใช้ซีโบซูจากซีรีส์อัลตร้าแมนเป็นแรงบันดาลใจ โดยสีชุดเกราะของคิริวในภาพแรกๆนั้นจะเป็นสีคล้ายกับกระดูก แต่ต่อมาก็ถูกเปลี่ยนให้เป็นสีเงิน หลังจากนั้นทางทีมงานก็ได้สร้างโมเดลจำลองขนาด หนึ่งต่อห้า ขึ้น เพื่อเป็นต้นแบบในการทำชุด ซึ่งเราสามารถเห็นโมเดลจำลองตัวนี้จากหนึ่งในฉากของหนังได้ด้วย นอกจากโมเดลขนาด หนึ่งต่อห้า ก็ได้มีการสร้างโมเดลขนาด หนึ่งต่อสอง ที่ถูกใช้ในบางฉากที่ไม่สามารถถ่ายทำด้วยชุดได้ และจะมีการใช้ ซี จี ไอ ในฉากที่ไม่สามารถใช้ทั้งชุดหรือแบบจำลองในการถ่ายได้ สำหรับภาคโตเกียว เอส โอ เอส ได้มีการแก้ไขชุดให้ตรงกับภาพคอนเซปต์ดั้งเดิมยิ่งขึ้น และมีการใช้ส่วนประกอบใหม่ที่มีน้ำหนักเบา เพื่อช่วยให้นักแสดงสามารถขยับได้ง่ายขึ้นในการถ่ายทำฉากต่อสู้ นอกจากนั้นยังมีการลดขนาดหัวและคอของคิริวลง พร้อมกับมีการทำสีใหม่ให้เป็นสีแบบ gunmetal มากขึ้น อาวุธที่ถูกออกแบบใหม่ก็ถูกทำสีให้เป็นสีเดียวกับตัวของคิริวอีกด้วย MFS สาม หรือ Multipurpose Fighting System Type ทรี คือเครื่องจักรขนาดยักษ์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อต่อกรกับก็อดซิลลาตัวใหม่ มันถูกสร้างโดยกองกำลังต่อต้านสัตว์ประหลาด เจ เอ็กซ์ เอส ดี เอฟ ซึ่งต่อมาชื่อของมันจะถูกเรียกง่ายๆว่าคิริว คิริวถูกสร้างโดยมีโครงสร้างหลักภายในเป็นกระดูกของก็อดซิลลาที่ถูกสังหารในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ ระบบการทำงานของมันคือระบบคอมพิวเตอร์มีชีวิตที่เรียกว่า ดี เอ็น เอ คอมพิวเตอร์ ที่เกิดจากการผสาน ดี เอ็น เอ ที่ได้จากการสกัดเซลล์ไขสันหลังของก็อดซิลลาซึ่งมีความสามารถในการแบ่งตัวและสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ เข้ากับระบบประมวลผล จึงเกิดเป็นระบบที่มีความสามารถในการประมวลผลที่เร็วที่สุดในโลก ด้วยระบบการทำงานบนเลขฐานสี่ คิริวจะทำงานร่วมกับหน่วยของเครื่องบินรุ่นไวท์เฮรอน ที่ทำหน้าที่ในการเคลื่อนย้ายคิริวไปยังพื้นที่เป้าหมาย รวมถึงทำหน้าที่ในการออกคำสั่งผ่านระบบควบคุมระยะไกล คิริวสามารถทำงานต่อเนื่องได้สูงสุดเป็นเวลา สอง ชั่วโมง และสามารถทำการชาร์จพลังงานผ่านคลื่นไมโครเวฟที่เกิดจากการส่งต่อพลังงานจากจานดาวเทียมภาคพื้นไปสู่เครื่องบินไวท์เฮรอนที่จะทำการส่งพลังงานต่อไปที่แผ่นหลังของคิริว ตัวของคิริวมาพร้อมกับอาวุธหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Twin Railgun ที่ถูกติดตั้งอยู่ที่แขนทั้งสองข้าง ซึ่งภายในมีการติดตั้ง Maser Blade ที่สามารถเจาะทะลุผิวหนังของก็อดซิลล่าและส่งกระแสไฟฟ้าแรงสูงเข้าใส่โดยตรง นอกจากนั้นมันยังมี Back Unit ที่ถูกบรรจุด้วยจรวดหลายรูปแบบ และสามารถใช้โจมตีได้จากทั้งระยะไกลและในระยะประชิด ไอพ่นที่อยู่ใน Back Unit ยังช่วยเพิ่มความเร็ว รวมถึงความสามารถในการบินให้กับคิริว และเมื่อจรวดทั้งหมดถูกใช้ Back Unit สามารถถูกยิงออกไปได้เพื่อลดน้ำหนักของคิริวลง ซึ่งปืนที่ติดตั้งอยู่ที่แขนทั้งสองข้างนั้นก็สามารถถูกดีดออกได้เช่นกัน เมื่อน้ำหนักของอาวุธทั้งหมดถูกปลดออก คิริวจะสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ ทำให้มันสามารถหลบลำแสง รวมไปถึงการกระโดดข้ามตัวของก็อดซิลล่า นอกจากความเร็ว มันยังมีกำลังขับเคลื่อนที่สูง ทำให้มันสามารถเข้าปะทะกับก็อดซิลล่าได้โดยตรง และสามารถยกก็อดซิลล่าขึ้นทั้งตัวได้ ภายในตัวของคิริวได้มีการติดตั้งไอพ่น ซึ่งเมื่อใช้รวมกับพละกำลังของมันก็สามารถเหวี่ยงก็อดซิลล่าได้ ในปากของคิริวยังมีการติดตั้งปืน Twin Maser Cannon ที่มีพลังทำลายมากกว่าปืนเมเซอร์ธรรมดาถึง สองจุดห้า เท่า แต่อาวุธที่ร้ายกาจที่สุดของคิริวคือปืน Absolute Zero Cannon ที่ติดตั้งอยู่ที่ส่วนอก อาวุธนี้มีความสามารถในการแช่แข็งเป้าหมายด้วยความเย็นระดับลบ สองร้อยเจ็ดสิบสาม องศาเซลเซียส ซึ่งจะแช่แข็งเป้าหมายไปจนถึงระดับโมเลกุล ส่งผลให้เป้าหมายแตกเป็นเสี่ยงๆ อย่างไรก็ตาม การใช้อาวุธนี้ต้องใช้พลังงานเกือบครึ่งหนึ่งของพลังงานทั้งหมดของคิริว ด้วยสมรรถนะและอาวุธทั้งหมดของคิริว ก็ดูเหมือนว่ามันคือสุดยอดอาวุธต่อต้านสัตว์ประหลาดยักษ์ที่แท้จริง แต่แล้วในการปฏิบัติงานครั้งแรก จุดอ่อนร้ายแรงก็ได้ปรากฏขึ้น เมื่อคิริวได้เข้าปะทะกับก็อดซิลล่า ถึงแม้ว่าอาวุธของมันจะสามารถทำให้ก็อดซิลล่าถอยกลับลงทะเลไปได้ แต่เสียงคำรามของก็อดซิลล่าก็ได้กระตุ้นความทรงจำของก็อดซิลล่าตัวก่อนที่ฝังลึกอยู่ในระบบ ดี เอ็น เอ คอมพิวเตอร์ ทำให้มันไม่สามารถถูกควบคุมได้ หลังจากนั้นมันได้เริ่มทำลายตัวเมืองด้วยอาวุธทั้งหมดของมัน ราวกับว่าวิญญาณของก็อดซิลล่าตัวแรกได้ฟื้นกลับขึ้นมาอีกครั้ง เนื่องจากไม่สามารถควบคุมหรือสั่งปิดการทำงานของคิริวได้ เจ เอ็กซ์ เอส ดี เอฟ จึงไม่มีทางเลือก นอกจากปล่อยให้คิริวอาละวาดจนกว่าพลังงานของมันจะหมด คิริวได้สร้างความเสียหายครั้งใหญ่ให้กับตัวเมือง และได้ทำลายความไว้ใจของประชาชนที่มีต่อกองกำลัง เจ เอ็กซ์ เอส ดี เอฟ แต่แล้วเพียงไม่กี่วันต่อมา ก็อดซิลล่าก็ได้บุกเข้าโจมตีเมืองโตเกียว ทางกองกำลัง เจ เอ็กซ์ เอส ดี เอฟ ที่ไม่มีทางเลือก จึงได้ส่งคิริวออกปฏิบัติการอีกครั้ง พร้อมกับระบบ ดี เอ็น เอ คอมพิวเตอร์ที่ได้รับการดัดแปลงใหม่ ในการต่อสู้ คิริวเป็นฝ่ายได้เปรียบ และพยายามที่จะใช้ปืน Absolute Zero Cannon ในการทำลายก็อดซิลล่า แต่ว่าก็ถูกหยุดไว้ด้วยลำแสงของก็อดซิลล่า คิริวได้รับความเสียหายหนัก และไม่ตอบสนองต่อการควบคุม พลขับ อาคาเนะ ยาชิโร่ จึงได้อาสาที่จะเข้าไปซ่อมแซม และควบคุมคิริวจากภายใน แต่ว่านอกจากระบบที่เสียหายแล้ว พลังงานของคิริวก็เหลือน้อย จากการยิงปืนใหญ่ Absolute Zero Cannon เจ เอ็กซ์ เอส ดี เอฟ จึงได้ใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งหมดของญี่ปุ่น เพื่อชาร์จพลังงานให้กับคิริว มันจึงสามารถกลับเข้าต่อสู้กับก็อดซิลล่าได้อีกครั้ง โดยมันทำการจับตัวของก็อดซิลล่าเอาไว้ พร้อมกับบินออกไปสู่อ่าวโตเกียว ก่อนที่จะทำการยิงปืน Absolute Zero Cannon เข้าใส่ก็อดซิลล่าในระยะประชิด ซึ่งถึงแม้จะไม่สามารถทำลายก็อดซิลล่าได้ แต่ก็ได้สร้างแผลขนาดใหญ่ที่อกของมัน และทำให้มันล่าถอยกลับไป นับเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของญี่ปุ่น ห้า ปีต่อมา คิริวได้รับการซ่อมแซม รวมถึงการอัปเกรดอาวุธทั้งหมดใหม่ ยกเว้นปืน Absolute Zero Cannon ที่ได้รับความเสียหายจากการยิงใต้น้ำ เนื่องจาก เจ เอ็กซ์ เอส ดี เอฟ ไม่สามารถหาเพชรขนาด หนึ่งจุดสองห้า เมตร ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของอาวุธมาทดแทนได้ ที่ส่วนอกของคิริวจึงถูกติดตั้งด้วยปืน Triple Hyper Maser Cannon แทน ในตอนนั้นเอง ภูตแฝดลึกลับก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และขอให้ เจ เอ็กซ์ เอส ดี เอฟ หยุดการพัฒนาคิริว และส่งกระดูกของก็อดซิลล่ากลับคืนสู่ท้องทะเล โดยให้เหตุผลว่าการมีตัวตนอยู่ของคิริวเป็นเรื่องที่ฝ่ากฎสมดุลของธรรมชาติ ชีวิตทั้งปวงจะมีชีวิตอยู่ได้ภายใต้เวลาที่ธรรมชาติเป็นผู้กำหนดเท่านั้น พวกเธอทั้งสองได้ให้คำสัญญาว่ามอทธาจะทำหน้าที่ในการปกป้องญี่ปุ่นจากก็อดซิลล่าแทน แต่เนื่องจากคิริวเป็นอาวุธเพียงอย่างเดียวที่สามารถต่อกรกับก็อดซิลล่าได้ ทาง เจ เอ็กซ์ เอส ดี เอฟ จึงได้ปฏิเสธคำขอนั้น อย่างไรก็ตาม เมื่อก็อดซิลล่าปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง มอทธาก็ได้เข้าต่อสู้เพื่อหยุดมันเอาไว้ หลังจากที่ได้เห็นความพยายามของมอทธาในการต่อสู้กับก็อดซิลล่าเพียงลำพัง เจ เอ็กซ์ เอส ดี เอฟ จึงได้ส่งคิริวออกมาช่วยในการต่อสู้ คิริวได้ใช้อาวุธทั้งหมด รวมถึง Black Unit แบบใหม่ที่สามารถระเบิดตัวเองในการหยุดการเคลื่อนไหวของก็อดซิลล่า แต่ในตอนนั้นคิริวก็ถูกยิงลำแสงเข้าใส่ที่ส่วนหัวทำให้ไม่สามารถควบคุมได้ หัวหน้าวิศวกรโยชิโตะชูโจจึงได้อาสาที่จะเข้าไปซ่อมคิริวจากภายใน ซึ่งในตอนนั้นก็ได้มีตัวอ่อนของมอทธาสองตัวมาช่วยถ่วงเวลาให้กับคิริว โดยการดึงดูดความสนใจของก็อดซิลล่า แต่ว่าก็ต้องแลกมากับชีวิตของมอทธาตัวแม่ที่สละชีวิตของมันเพื่อปกป้องลูกทั้งสองตัว ชูโจสามารถทำให้คิริวกลับมาทำงานได้อีกครั้ง แต่ว่าเขาก็ติดอยู่ภายในตัวของคิริว เนื่องจากความเสียหายของระบบประตู คิริวได้เข้าต่อสู้กับก็อดซิลล่าอีกครั้ง และใช้อาวุธใหม่ที่เปลี่ยนมือของมันให้กลายเป็นสว่าน และเจาะเข้าไปที่แผลเก่าของก็อดซิลล่า ก่อนจะทำการยิงซ้ำด้วยปืน Hyper Maser ทั้งหมดที่มีในตัว ส่งผลให้ก็อดซิลล่าล้มลง และตัวอ่อนของมอทธาทั้งสองก็ได้ใช้ใยของพวกมันในการจับก็อดซิลล่าเอาไว้ ตอนนั้นเองที่ภูตแฝดได้ขอให้ เจ เอ็กซ์ เอส ดี เอฟ หยุดการโจมตีและคืนกระดูกของก็อดซิลล่ากลับสู่ทะเล แต่ทาง เจ เอ็กซ์ เอส ดี เอฟ ไม่สามารถปล่อยโอกาสครั้งเดียวของพวกเขาในการกำจัดก็อดซิลล่าไปได้ และได้ออกคำสั่งให้คิริวทำลายก็อดซิลล่า แต่พวกเขาก็ต้องประหลาดใจ เมื่อวิญญาณของก็อดซิลล่าตัวเก่าได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง และเลือกที่จะไม่ทำลายก็อดซิลล่าตัวปัจจุบัน สิ่งที่มันต้องการคือการหลับอย่างสงบอีกครั้งเท่านั้น คิริวได้เคลื่อนไหวด้วยตัวเอง และนำร่างของก็อดซิลล่าบินออกไปสู่ทะเล นักบินของไวท์เฮลอนได้ทำการยิงประตูที่พังออก และคิริวได้ทำการหมุนตัวกลางอากาศ เพื่อให้ชูโจสามารถหลบหนีออกมาจากตัวของคิริวได้ และได้ทำการบอกลาโยชิโตะชูโจด้วยข้อความสุดท้ายผ่านทางจอควบคุม หลังจากนั้นคิริวก็ได้พุ่งลงสู่ทะเลลึก เพื่อจมตัวของมันและก็อดซิลล่าไปพร้อมๆกัน เป็นการช่วยชีวิตก็อดซิลล่าเอาไว้ และทำให้คิริวสามารถพักผ่อนอย่างสงบในที่สุด รู้หรือไม่ แสงสีแดงที่อยู่ใต้ตาของคิริวจะปรากฏขึ้นทุกครั้งที่วิญญาณของก็อดซิลล่าทำการควบคุมคิริว ซึ่งทางทีมงานตั้งใจทำให้ส่วนนี้เป็นเหมือนกับน้ำตาสีเลือดของก็อดซิลล่าตัวก่อน สำหรับภาคโตเกียว เอส โอ เอส เวอร์ชันภาษาอังกฤษ คิริวจะถูกเรียกด้วยชื่อว่าเมกะจีแทน เพื่อไม่ให้คนที่ไม่เคยดูภาคก่อนสับสนว่าชื่อคิริวมาจากไหน ชื่อของคิริวนั้นถูกจดลิขสิทธิ์เป็นระยะเวลาสั้นๆ ตอนที่เกม Godzilla Unleashed วางจำหน่าย ตัวของคิริวได้ปรากฏตัวขึ้นใน comic ของ Godzilla หลายครั้ง ซึ่งในบางครั้งก็จะมาเป็นพันธมิตรกับ Godzilla สำหรับในหนัง Ready Player One ในตอนสุดท้ายที่ตัวร้ายเรียก Mechagodzilla ออกมา ถ้าเกิดเอาตามในนิยาย แทนที่จะเป็น Mechagodzilla ที่เราเห็นในหนัง ตัวร้ายจะทำการตะโกนชื่อของคิริวออกมา และแทนที่จะเป็นการต่อสู้กับกันดั้ม มันจะต้องเข้าต่อสู้กับอัลตร้าแมนแทน สำหรับไอเดียของก็อดซิลล่าปะทะกับวิญญาณของก็อดซิลล่าตัวดั้งเดิมนั้น เคยมีมาก่อนหน้านี้ ในหนังภาคที่ไม่เคยถูกสร้างขึ้น ที่มีชื่อว่า Godzilla ปะทะ Ghost Godzilla ซึ่งในตอนแรกถูกวางแผนให้เป็นภาคสุดท้ายของก็อดซิลล่ายุคเฮเซ แต่ว่าเนื่องจากหนังสองภาคก่อนหน้านี้เป็นภาค Godzilla ปะทะ Mechagodzilla สอง และภาคปะทะ Space Godzilla ไปแล้ว ทางโทโฮจึงคิดว่ามันอาจจะซ้ำซากเกินไป ถ้าภาคสุดท้ายของก็อดซิลล่ายุคเฮเซเป็นการต่อสู้กับก็อดซิลล่าอีกครั้ง ดังนั้นหนังภาคสุดท้ายของยุคเฮเซจึงกลายเป็นก็อดซิลล่าปะทะเดสตรอยาแทน รู้หรือไม่ นอกจากเมกะก็อดซิลล่าแล้ว ในหนังสือเจาะลึกเบื้องหลังภาคโตเกียว เอส โอ เอส ได้มีภาพ concept art ของหุ่นยนต์เมกะไคจูหลายๆรูปแบบอีกด้วย บริษัท Wizards of the Coast จับมือกับโทโฮเพื่อทำการ์ด Magic the Gathering ชุดก็อดซิลล่าขึ้นมา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการ์ดของคิริว หนึ่งในฉากของหนังที่เป็นฉากที่คิริวบินผ่านสนามเบสบอล นักเบสบอลที่ปรากฏในหนังคือฮิเดกิ มัตสึอิที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญ ซึ่งในชีวิตจริงของเขาก็เป็นนักกีฬาเบสบอลที่มีชื่อเสียง และมีฉายาว่าก็อดซิลล่า แฟนหลายๆคนมักจะเทียบคิริวกับหุ่นยักษ์จากแอนิเมะอีกเรื่อง นั่นก็คืออีวาเกเลียน เนื่องจากความคล้ายคลึงกัน ไม่ว่าจะเป็นหน้าตา พลังงานที่มีจำกัด การที่คิริวสามารถคลุ้มคลั่งได้ หรือรวมถึงการใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งหมดของญี่ปุ่น ในการให้พลังกับมัน ซึ่งทั้งสองซีรีส์ก็ได้มีการจัดอีเวนต์ crossover กันอยู่บ่อยครั้ง ดีไซน์ของคิริวเป็นที่นิยมในหมู่แฟนๆ ทำให้มันมีโมเดลและของเล่นหลายรูปแบบ ซึ่งในวิดีโอนี้ผมจะขอยกตัวอย่างโมเดลที่น่าสนใจแค่บางส่วนเท่านั้น เริ่มต้นกันด้วย เอช เอช Monster Arts Mecha Godzilla สาม ทั้งเวอร์ชั่นภาคปะทะ Godzilla และเวอร์ชั่นภาคโตเกียว เอส โอ เอส Aoshima Mecha Godzilla ซึ่งเป็นโมเดลชุดประกอบเอง โดยมีทั้งชุดปกติ และชุดที่มาพร้อมกับไวท์เฮลอนทั้งสามลำ รวมถึงชุด Modify Mecha Godzilla จากภาคต่อ สุดท้ายคือฟูจิมิ ชิบิมารุ ซึ่งเป็นโมเดลประกอบของคิริวเวอร์ชันชิบิ โดยมีทั้งเวอร์ชันธรรมดา และเวอร์ชันติดอาวุธเต็มรูปแบบ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับวิดีโอ Database ของคิริว ซึ่งอย่างที่บอกไปในวิดีโอตอนที่แล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังรอข้อมูลของ Mecha Godzilla ตัวใหม่ล่าสุดอยู่ ซึ่งตอนที่ดูหนังภาคใหม่เนี่ยผมก็เกิดคิดถึงหนังภาคเก่านะครับ ก็เลยไปหามาดูนะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่าภาพมันจะแบบว่าสวยขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าหนังเนี่ยมันก็เก่าแล้วนะฮะ แต่ว่าพอดูเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าสนุกน้อยกว่าภาคใหม่เลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ดูนานแล้วเนี่ยหรือว่ายังไม่เคยดูเลยเนี่ย ผมขอแนะนำหนัง Godzilla ทั้งสองภาคนี้เลยนะฮะ สนุกมาก สำหรับการทำวิดีโอ Database เนี่ยพูดตรงๆเหมือนกับเป็นการป้ายยาตัวเองให้อยากได้โมเดลของคิริวเลยนะครับ โดยเฉพาะเจ้าคิริวเวอร์ชันชิบิเนี่ยผมเนี่ยอยากได้มากเลย ซึ่งเมื่อหลายปีก่อนหน้านี้ที่ผมมีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นเนี่ยผมก็เจอเจ้าโมเดลกล่องนี้นะฮะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อมานั่นเอง ซึ่งราคาของมันเนี่ยประมาณ สองพัน เยนหรือว่า หกร้อย บาทเท่านั้น ตอนนั้นเนี่ยไม่ซื้อไว้ พอมาวันนี้อยากได้ พอไป search หาราคาดูเนี่ยในไทยเนี่ยขายกันประมาณ พันแปดร้อย บาทเลยทีเดียวนะฮะ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโกรธอีโควิดมากเลยนะ คือตอนนี้ถ้าไม่มีมันเนี่ยบอกตรงๆว่าคงหาเรื่องบินไปญี่ปุ่นเพื่อซื้ออีก็อดซิลล่าตัวนี้อย่างแน่นอน จริงๆตอนทำวิดีโอนี้เนี่ยก็แอบหวังอยู่เหมือนกันว่าจะเพิ่มกระแสของคิริวมากขึ้นนะครับ อาจจะมีเจ้าของร้านโมเดลเนี่ยเอาคิริวเข้ามาขายเพิ่มขึ้นก็เป็นไปได้นะฮะ ก็ว่าไปนั่น สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้ง แล้วถ้าเกิดอยากดู database ของตัวอะไรต่อไปเนี่ยก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย สำหรับวันนี้ผมชื่อพี่มิก แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณมากครับ